สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม IT GARK-GARK นะครับสำหรับวันนี้เองนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปปิดพอร์ต usb นะครับไม่ใช่ปิดพอร์ตนะครับก็คือปิดไม่ให้ใช้งาน usb ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมก็คือป้องกันไวรัสนั่นเองนะครับป้องกันการติดตั้งโปรแกรมการอะไรต่างๆนะครับ ภายในสำนักงานหรือว่าที่ที่เราทำงานหรือที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านนะครับป้องกันการใช้งาน Flash Drive นั่นเองนะครับจะมีวิธีการยังไงนะครับวิธีการเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ปุ่ม Start นะครับผมคลิกขวานะครับ แล้วก็กดที่ Run นะครับ แล้วพิมพ์เข้าไปนะครับ gpedit dot msc ตัวนี้นะครับผมพิมพ์ตัวนี้เข้าไปเลย พิมพ์ไปแล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมาในหน้าต่างแบบนี้นะฮะ นะครับผม แบบนี้เดี๋ยวผมจะเปิด ตัว usb ผมขึ้นมาด้วยเลยนะครับผมนี่ตัวนี้นะตัวนี้นะครับ มันจะได้เห็นเลยว่ามันหายไปอะไรยังไงนะครับ อืม เนี่ยนะครับผมสมมุติว่าผมเปิดไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็เราก็ไปที่ตัวนี้นะครับผม H mini นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่ System นะครับตัวนี้อ่าคลิกนะครับ คลิกตัวนี้เสร็จนะครับคลิกตรงสามเหลี่ยมนะอย่าคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้มันจะไม่ไม่ได้เห็นไหมฮะ ต้องคลิกตรงสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้นะครับตรงที่เป็นสามเหลี่ยมคลิกปุ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ System นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหานะครับตัวที่เขียนว่า remove ตัวนี้นะครับ removal นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> อ่ะนะครับผมก็คลิกเลยตัวนี้คลิกที่โฟลเดอร์เลยนะครับ คลิกที่โฟลเดอร์เลยนะครับแล้วก็สังเกตที่มันเขียนว่าที่มันเขียน remove ตัวนี้นะครับ remove ตัวนี้นะฮะ สามอันนะครับมันจะมีอยู่สามอันนะครับเราก็ดับเบิลคลิกครับผม อ่าจะขึ้นแบบนี้มานะครับเราก็คลิกเป็น enable นะครับตอนแรกปกตินะมันเป็น not อยู่นะครับ เราก็คลิกให้มันเป็น enable นะครับแล้วกด apply นะครับแล้วก็โอเคนะครับ ตัวที่สามก็เหมือนกันเนาะ อ่าแล้วก็ enable นะครับ apply นะครับแล้วก็โอเคนะครับ อ่านะครับผมสังเกตดูเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะฮะ <laughs> อ่านะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับ enable แล้วก็ apply นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมฮะทีนี้เนี่ย Flash Drive ของเรานะครับ ที่เสียบที่เสียบเข้ามาใน Flash Drive เนี่ยมันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าพอร์ต usb พอร์ตเมาส์อะไรต่างๆยังใช้งานปกตินะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปิดพอร์ต usb นะครับเรามาแค่ปิด กั้นตัว Flash Drive เท่านั้นเองนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการปิดใช้งาน usb นะครับผมหรือว่าเราจะปิด ดี วี ดี นะครับลักษณะเดียวกันเลยตัวนี้นะครับก็เหมือนกันเนาะตัวนี้ครับ ดี วี ดี มันก็จะมีอยู่ตัวนี้อยู่นะ ก็ปิดได้เหมือนกันเราก็คลิกเหมือนเดิมเลยนะครับผมทั้งสามอันนะตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเราก็แค่คลิกไปที่ตัวเดิมเนี่ยนะครับมันก็ ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็เป็นการป้องกันอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่บางทีเราใช้งานร่วมกันกับคนอื่นนะครับ ก็คือเครื่องเราเนี่ย เองนะครับ ไม่ใช่เครื่องของคนอื่นเนาะก็เครื่องเราเองนะครับ เวลาบางทีเราก็ไม่อยากให้ใครมาเสียบ usb เสียบอะไรนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับผม ก็ป้องกันไวรัสป้องกันการ แอบ จิกเอาข้อมูลอะไรประมาณนี้เนาะครับ ก็ได้ในส่วนหนึ่งนั่นแหละครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้ไวรัสมันก็จะมักมันก็มักจะมากับพวกอินเทอร์เน็ตมากกว่านะครับ usb ก็คงไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับ แต่ถ้าป้องกันไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไป ดัดแปลงใช้งานดูนะครับ อาจจะใช้งานประเภทไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ